I'm good for three.
One enemy remaining.
โอ้ย
อุ้ยเอ็ดนะเนี่ย ขอนะนะครับนะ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 เออ ในความคิดของไอซ์กับทีอะไอซ์คิดว่าพี่มีเชื้อจีนไหมที
ไม่มี
ไอคิดว่าพี่มีเชื้อจีนเหรอ
ผมคิดว่าไม่มี
มีเรือไม่เชื้อจีน
หรอนี่หรอ
เรือไม่เชื้อจีนด้วย
ไม่เอาแค่รูปลักษณ์พี่อะคิดว่ามีเชื้อจีน
ไม่มี
ใช่มีเชื้อจีน
บางคนก็บอกว่าดูมีเชื้อจีนอะเพราะว่าแบบตาดูตี่อะ
ไอ้ก็คิดแบบนั้นแต่พี่เอ๋ก็ไม่ได้ตาตี
ใช่ไหมพี่ก็ไม่ได้ตาตี่ใช่ไหม
ใช่แต่แบบไม่รู้ดิมันมองก็เหมือนนะ
ผมไม่มีความรู้สึกว่าเชื้อจีนเลยสักนิดเดียวโอ้ยแล้ว
อ้าว
ฮะ
Dizzy's up.
ไปไหนวะโอ้ยคิวจอยคิวจอยโดนบอลข้ามนี่กันยิงมันเลย
Cutting their vision. Last player standing.
มึงยิงอะไรอ่ะทำไมโดนหัวกูอ่ะ
พี่ขำนิกเมื่อกี้แล้วทุกคนแบบมองไปที่นิกอะ
Deep breaths, everyone. Your hearts are
ซื้อ
ซื้อ
ของดีของดีนิกของดี
Oh shite, I lost my pet rock.
เมื่อกี้ไม่นับไม่นับ
ปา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 
Dizzy's up top.
ไม่ใครเลย
Wingman's planting.
มีวอลด้วยว่ะ
Mosh pit.
เข้าไป
ข้างบนมาแล้วหนึ่งตัวสองตัว
Gotcha.
Reloading.
ข้างบนมาเต็มเลย
Reloading. Enemy spotted. Reloading.
กูกระโดดอย่างนี้โดนหัวกูเลย
Last player standing.
อยู่ไหนเนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
ทำไมสองตาเมื่อกี้มันรู้สึกแบบกระพริบตาเดียวเท่านั้น
ไวมาก
จบแล้วเหรอ
โอ้ยเอาปะหรือไงจะแบบจะแฟดให้
อะไร
Up and away. Dizzy's down.
เอาเอาเอาจะเอา
One dead.
Wingman's gonna plant spike.
One enemy remaining.
ตัวว่า
Spike's ticking. Thanks, little man.
ติดข้าง
ยังไม่ได้ยิงใครเลย มันจะแฟดออกมา
Reloading. Here.
เฮ้ยเห็นแถว
Here.
ตัวนึง
เอาเอาเอาขออยู่ได้ไหมนี่ขออยู่ได้ไหม
จะตาย
อุ้ย
คุยไปทำอะไร
ซ้ายใกล้มี
เจนเจนเจน
Dizzy has targets.
ซ้ายใกล้มีซ้ายใกล้มีเลย
Dropping. Eliminate.
เอานะพี่จะมา
Inside.
สอง
That's spike.
ข้างบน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 
ข้างบนข้าง
Spike planted. Thanks, Wings.
อุ้ยหืม
ทีรอได้ทีรอได้เสียงโดดบอกพี่เดี๋ยวพี่โดดเดี๋ยวพี่เนี่ยพี่ปาบอดนะโดดจ้ะ
โดดแล้วโดดแล้ว
One enemy remaining.
สวย
อีกตัว
ว่าไม่รู้เลย
ว่าหลุด2,000อ่ะ
จริงป่ะเนี่ย
เฮ้ยเออปิง2,000ไปไปทีไปไปฆ่ามันไปไม่ทันแล้วอ่ะ
นี่ก็ว่าจะไปล้างหลอดก็ไม่ได้ไปล้างสักทีพี่ก็ดูดหลอดส้มตำ
พี่ดูดส้มตำเหรอ
ไม่หลอดแบบหลอดดูดน้ำที่มีกลิ่นส้มตำ
เข้ายากนะ
เดี๋ยวแม่งลูกซองอีกรอบ
เอาไงดีพี่บายให้ได้ลูกหนึ่ง
อุ้ยเหมือนเข้าไปใน site แล้วเหมือนเข้าไปใน site แล้ว
Dropping smokes.
Dizzy's up top.
เอาไงดีโยก
เปิดเลย
Like I never
ไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้
อ้าวเข้าเหรอ
ใน site นะที่ใน site นะ
อยู่ไหน
back site หรือเปล่า
Wingman's planting.
I'm back.
เข้าแล้ว
One enemy remaining.
Thrash is ready.
ถ้าพี่ไม่ทักผมก็ไม่เช็ค
พี่บายนะ
Dropping
หนึ่งสอง
Wingman's gonna plant spike.
Enemy spotted.
Blocking sight.
Spike planted. Thanks, Wings.
เฮ้ยเฮ้ยไม่โดน heaven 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 พร้อมอยู่นี่สีแดง
You should run.
ติดการเรียน
โทษทีนิก
พอดีเลย
คิดให้หน่อย
มาพี่แค่ไหนพี่แค่
I'm out. It's all you, little homie.
Last player standing.
โทษทีครับโทษที
ไม่น่าทัน
ทันทันทันเฮ้ยเขาว่าหลุด
All right, mucker.
ไปเลยละกัน
Up and away. Dizzy has target.
เลยนะโด
One enemy remaining.
นี่
ซี
ที่อยู่ที่
Plant the spike, Wings. Spike sticking. Mosh pit.
อยู่นี่อยู่นี่เขาจะมีแฟดไหม
คิดว่าไม่
อ๋อมันจะไหล smoke ไหล smoke ได้
มันจะไหลเอาปืนนี่
ไหลแล้วไหลแล้ว
อันนี้
เอาปืนฮะ ไป
Dizzy's up top. Wingman's planting.
โอ้เกือบตาย
It's all you. Spike.
โคตรมีกระเด็น
One enemy remaining.
Somebody's there.
อ้าวโดน
จ้า
ต้องทำอะไรเลยสบายจัง
พี่ขอจบหน่อย
คนใจดีกว่า พี่แบบไม่สนใจใครทั้งนั้นอะ
Can I have a drop?
เดี๋ยวผมขอ drop เลย
Thank you.
ไม่ drop แล้วเนี่ย
Is ready.
มานะหนึ่งสองไป
Someone's there.
Spike down B.
คิวจอย ในคิวจอยคิวจอยในใจคิวจอยในใจคิวจอยในใจเลยอุ้ย
ไปสอง
Last player standing. Spike down B. One enemy remaining. Last player standing.
สวย
ยิงโดนเนี่ยคือผมตกใจด้วยเมื่อกี้ตอนเจอหน้ามัน
เฮ้ยอะ
Need a drop.
Thanks สะบัด
Up and away.
โดนใครดิ
Blow him up, Mosh. Sana, sana. Spike, you did good.
You should run.
มี
One enemy remaining.
อยากได้อ่ะ อยากได้ตัวนี้
Ready.
เฮ้ย
น่าจะเหล่าแล้ว
Sorry, buddy, it's over.
รับมีดแล้ว
It feels easy.
ของพี่นะ ของพี่นะ
เรียกกันมา
สามกลางสามตัว
มาได้ไหมพี่
โอ้โหมันไวกว่ากู
ไปแล้วไปแล้ว
เพราะว่าอยู่ market
กลางสามตัวเลย
กลางเลยพี่
That's Spike, Wings.
มีตัวนะกลางโค้งกลาง
Spike.
เฮ้ย heaven heaven ตรงนี้ตรงนี้
Joke's over!
Mosh pit.
You're dead!
เปียเจอเปียเจอ
Enemy spotted A.
อยู่ข้างบนนะเฮ้ยมีอันติด้วยทีเนี้ย
One enemy remaining.
อย่า
It hurts, but I'm good.
เยอะคนซ่า
ขอหัวนิดนึง
Dizzy's up. Someone's there.
มีค่ะมีเขาจะเข้ากันแหละ
ทำเสียง
มันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว
Run, little man.
อุ้ยโอ้โห
ได้ตามคำขอขอหัว
Dizzy's up.
เอ้ยเยี่ยม
บีมาบีมา
Enemy spotted.
ร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยยี่
อุ้ยอุ้ยสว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 ยมีปืนไหมอ่ะ
มีครับอยู่ที่ศพไอเลย
ศพไออยู่ไหนอ่ะ
ไกลไปหรือเปล่า
นี่นี่พี่ได้แหละ
Spike planted.
เฮ้ยเฮ้ยจะว่าเป็นไรอ่ะเพราะมันยังเป็นอยู่พันหนึ่ง
One enemy remaining.
Barrier created. You had your fun.
อ้าว
Wingman's on defuse.
ไปไหนล่ะจบมันนี่ก็
Reloading.
Rash is ready. Dizzy's up top. Someone's there.
หนึ่งโต
Barrier
อุ้ยนิกพี่ขอโทษแม่งเลยช่วยไม่ได้
เพราะว่ามันกลับเรือ
โอ้ยยิงกูวะ
Oh, you little homie.
โหสองตัวไม่โดนสักตัว
Spike down mid.
Spike spotted.
ที่สองตัวไม่รู้
Last player standing.
ข้างบน
ไม่น่าไปอยู่มุมนั้นเลย อยู่สักกลางเลยกู
10 seconds left.
แล้ว
Up you go.
มี
ไม่แล้ว
มี
Saw you, Mosh.
เข้าแล้ว
คิดว่าโยกปะ
ผมว่าไม่
โอเคครับไม่มี
I'll take it.
Seconds left.
Reloading.
One enemy remaining. Spike down A. Flawless.
Dizzy's up.
เฮ้ย B B B แน่เลย B แน่เลย
ทรงนี้เหมือนโยก มาใกล้นะ
Enemy spotted mid.
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเดี๋ยวพี่บายให้เดี๋ยวพี่บาย
Drop in a smoke.
อุ้ยตีจอยแล้วตีจอยแล้ว
ใช่120สวยพี่หนิงตายคือจอยอยู่ใกล้อยู่นะ
นี่ตัวไม่เห็นพี่
Last player standing. One enemy remaining.
Danger.
ไปไหน
เพราะว่า2,000อะปิง2,000อะ
จะปิง
ล่าสุดอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
Clutch.
โอ้โหปิง3,000
โอ้โหไม่เล่นไหมล่ะเพื่อนอยู่มิติไหนเนี่ย
Away.
No peeking.
ดีเจาะ
You should run.
Joke's over! You're dead!
เข้าชัวร์
ยัดตัว
Blow him up, Mosh.
อุ้ยขอโทษเขา
Like I never
เลยขวางทางทีหรือเปล่าเอาตายเฉย
Thrash is ready.
โดนส่วนมา
I'm out. It's all you, little homie.
ใน site ยังไม่มีอ่ะใน site ยังไม่มีเลยอ่ะ
ข้างนอกก็ไม่เห็น
อาจจะยัง
เอ้ย
อยู่กลางอยู่กลาง
I'm good for three.
One enemy remaining.
โอ้ย
อุ้ยเอ็ดนะเนี่ย
พี่ไปที่ฐานบ้างอ่ะเดี๋ยวพี่ก็เจอ
เย้ขอนะนะครับนะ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 
3,000
เย้
Yo, did you see me? Y'all saw that, right?
ไอ้พี่ไม่โดดเลยนะอะไรวะ
จริงๆหรือเพราะพี่เล่น Vandal วะพี่แบบเล่น Phantom เนี่ย
Dizzy's up top.
เฮ้ยเอ้ากูเบอร์ไอ้
เรียบร้อย
มี
โอ้ยไม่ได้นี่โอ้อยู่นี่
มันตก
เฮ้ยเป็นเพราะ Vandal จริงด้วย
โอ้ยกูกลัว
Drop in a smoke.
ออฟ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 ปี้ออฟปี้อุ้ยวิ่งมาแล้วกันแล้ว
เอเมเอเมเราพูด
No peeking. Here. Down.
จริงจริง
ออฟ
Run, little man.
Enemy spotted A.
ไอ้มันออฟนะเราปุบปับปุบปับ
30 seconds left.
มันออฟ
เพราะว่าอยู่ไหน
ตัวเดียว
ตัวว่าน่าจะปิงนะผมว่าดู2,000ใช่ไหม
I'm out.
น่าเซฟแล้วมั้ง
แต่โลเมื่อกี้มีไมโลอยู่อะ
เราสุดท้ายแล้ว
อ๋อเหรออยู่นี่เสียงมันเดินอยู่นะ
อืมอืม
ดีกว่า
10 seconds left. One enemy remaining. Spike down A. One enemy remaining.
Reloading.
ตัวว่าก็อยู่ฐานเรียบร้อย
เย้
Defenders win.
นี่แต่มันก็โหดกันอยู่เนี่ยยิงสาม
จริง
ตาครับ